หมีตีมันอะไรลูกโลมามันดื้อทำอะไรกับปลั๊กไฟ หมีจัดการมันเลย จัดการมันเลยลูกมันออกมาแล้วไม่เนี่ยออกมาแล้วมันออกมาแล้วหมี หมีจัดการมันเร็วๆเข้าหมี ไอ้มาไปนู่นแล้ว หมีเนี่ย นู่นมันไปนู่นแล้วมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นลูกมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ไปจัดการมันเลย ไปเลยลูกไปจัดการมันเลยให้แม่เร็วๆเข้า นั่นโลมาอยู่นู่นโลมาอยู่นู่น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 โลมาอยู่นู่นนู่น ไปจัดการมันเร็วๆเข้าไปเลยลูกไปเลยจัดการมันนั่นแหละ ไปลูกไปจัดการมันเลย ตีมัน ตีมันเลยลูกตีมัน นั่นแหละตีมันเลยลูก ตีมันเลยเออมันติ๊งต้องมันไปทำสายไฟทำไม ไปทำสายไฟทีวีทำไม ฮะ มันดื้อลูกตีมันเลย มีตีมัน ตีมันเลยลูก มันหลบได้ลูกมันหลบได้ตีมันนั่นแหละตีมันเลย ตีมันมันไม่รู้เรื่องเกเร มาม่าเกเรตีมัน ตีมันเลยลูก อย่าให้มันรอดมือไปได้ แม่ลูกแม่เก่งจังเลยจ้ะ โอ้ยลูกแม่เก่งจังเลยจ้าเก่งที่สุดเลยค่ะดูกันนะคะดูหาแม่ก่อนหาแม่ก่อนหาแม่ ฮะ ลูกมีเก่งจังเลยค่ะตาเอ๋ ตาเอ๋ลูกมีเก่งจังเลยค่ะ ลูกมีค่ะแม่เก่งจังเลยค่ะ ค่ะ
เพราะความสำเร็จของผู้หญิงต้องไปต่อให้สุดดื่มไม